สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำระบบมอนิเตอร์แบตเตอรี่นะครับในระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ โดยมอนิเตอร์ผ่านมือถือนะครับสมาร์ทโฟนนะครับโปรแกรม Blynk นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง demo ให้ดูนะครับว่าตัวโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดลอง เปิดสวิตช์ นะครับ ตัวแอปก็จะแสดงแรงดันกระแส Energy แล้วก็มีกราฟเป็น power นะครับ ขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวลองปิด ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยครับ ตัววงจรก็เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าผมใช้ตัว switching มาแทนแบตเตอรี่นะครับ การทดลองที่แล้วถ้าใครดูการต่อวงจรเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ ของตัวการทดลองครั้งที่แล้วไว้ให้นะครับ เผื่อจะดูว่าวงจรต่อยังไงนะครับ มีโหลดก็เป็น สว่านเจาะปิ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ โอเคครับ มาดูที่ตัวโปรแกรม Blynk ก่อนนะครับ ว่าเซตค่ายังไงนะครับ เข้ามาที่ตัวโปรแกรม Blynk นะครับ ตอนนี้ผมลบโปรเจกต์ที่ผม demo เมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยใช้โปรแกรม Blynk นะครับ ใครยังไม่เคยใช้แอปเนี่ย ผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ว่า สมัครยังไงนะครับ แล้วก็เข้าโปรเจกต์ที่แรกเข้ายังไงนะครับ อันนี้มาที่ New Project เลยนะครับ กดเครื่องหมายบวก Project Name ก็ใส่ชื่อโปรเจกต์ที่เราต้องการนะครับ ผมใช้เป็นแบต แบตโซล่านะครับ บอร์ดนะครับ เลือกบอร์ด ตัวนี้ใช้ nodemcu นะครับ ก็เลือกเป็น nodemcu กดโอเคนะครับ จะทำเป็น Light Dark ก็แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น Light นะครับ จะได้มองดูชัดๆนะครับ กด Create Create เสร็จ โทเค็นจะส่งไปที่อีเมลเรานะครับ กดโอเคเลยนะครับ จากนั้นมากดเครื่องหมายบวก นะครับ กดเครื่องหมายบวก ตอนนี้เราต้องการ ให้ ตัวแรงดันแสดงผลเป็นเกจ เราก็เลือกเป็นเกจ เกจตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เราก็ใส่คำว่า voltage นะครับ Input ตรงนี้ใส่เป็น virtual วี ศูนย์ นะครับ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน โค้ดนะครับว่าทำไมถึงเป็น วี ศูนย์ นะครับ Label ก็ใส่เป็น V นะครับ จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม หรือเปล่า หรือว่าเราต้องการ อันนี้ผม ใช้เป็น ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ สมมุติว่าเราต้องการมอนิเตอร์แบตเรา ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราก็ใส่ไปสูงสุด ยี่สิบสี่ นะครับ Refresh rate นะครับ ใช้เป็น หนึ่ง sec นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ กดเครื่องหมายบวกอีกครั้งนะครับ จะใช้เป็น value display ก็ได้นะครับ กดเข้ามานะครับ ตัวนี้เราจะให้แสดงเป็น current นะครับ ก็กดก็พิมพ์เข้าไปว่า current นะครับ current input input ตัวนี้เป็น virtual วี หนึ่ง นะครับ virtual วี หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันให้ refresh ทุกๆหนึ่งวินาที เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายบวกอีกครั้ง เอาเป็น label value ก็ได้นะครับ label value ตัวนี้จะให้เป็น energy นะครับ energy ก็จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ เป็นวัตต์วัตต์ตัวนี้ก็หนึ่ง sec เหมือนกันนะครับ เลือก pin เป็น virtual วี สอง นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกอีกทีนึง เป็น Super Chart นะครับ Super Chart Super Chart ตั้งชื่อว่าตัวนี้เป็น Power แล้วกัน Add Data Stream นะครับ เป็น Power กดตรงข้างๆนี้นะครับ Pin เราเลือกเป็น Virtual เมื่อกี้ วี ศูนย์ วี หนึ่ง วี สอง อันนี้ วี สาม แล้วกันนะครับ เป็นวัตต์ตัวนี้กราฟเราต้องการให้โชว์แบบไหนนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ของผมเอาตัวนี้แล้วกัน เราต้องการให้แสดงผลเรียลไทม์ สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง หนึ่ง วัน แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ก็ได้นะครับ อันนี้เลือกได้ เจ็ด เจ็ด ช่วงนะครับ โอเค แบ็กกลับไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวหน้าจอแอป Blynk ของเรา เดี๋ยวเราไปที่หน้าจอโปรแกรมกันนะครับ โอเคครับ มาดูที่ตัวโปรแกรมก็เหมือนเดิมนะครับ มีการ include Software Serial เข้ามานะครับ แล้วก็ อี เอส พี แปดสองหกหก ต่างๆนะครับ ตรงนี้ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เป็น Authent นะครับ เราจะเข้าไปที่ตัวเมลเรานะครับ เมลของเรา Blynk นะครับ เขาจะส่ง Authent มาให้ Token มาให้นะครับ แล้วก็ Copy Token ตัวนี้นะครับ ไปใส่ในโค้ดเรานะครับ ผม Copy ไปแล้วนะครับ มาวางตรงนี้ครับ แค่นี้นะครับ เป็นโทเค็นของเราของของแอป Blynk เรานะครับ เอส เอส ไอ ดี ก็ชื่อ Wi-Fi Pass ก็รหัส Wi-Fi ของเรานะครับ พวกนี้ก็เป็นขาของ Arduino นะครับ ขาของ nodemcu ถ้าใครพอจะรู้เกี่ยวกับ Arduino ก็สามารถใช้บอร์ดอื่น แล้วก็เปลี่ยนขาตรงนี้ได้นะครับ ที่จะไปติดต่อกับตัวโมดูลวัดแรงดันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแปรต่างๆ ฟังก์ชัน Setup นะครับ เดี๋ยวผมจะวางโค้ดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์ข้างล่างนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดมา แล้วก็มาลองแก้ไขปรับแก้ได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะให้มันทำยังไง อันนี้ Blynk Loop นะครับ ในฟังก์ชัน Loop นะครับ Blynk Run นะครับ แล้วก็มีการอ่านค่าจากตัว PZEM นะครับ เป็นค่า voltage current นะครับ power ต่างๆ ตรงที่สำคัญก็เป็นตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้รู้สึกว่าจะอ่านทุกๆหนึ่ง หนึ่งวินาทีนะครับ หนึ่งพัน millisec ค่าตรงค่าตรงนี้ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดอยากให้อ่านเร็วๆ ก็ไปเปลี่ยนค่าตรงนี้ตรงตัวแปรข้างบนได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น หนึ่งพัน millisec เนี่ยครับ period read data ครับ เป็น หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง วินาที จะเข้ามาทำฟังก์ชันนี้ สิ่งสำคัญนะครับ ค่าที่สำคัญที่จะต้องใส่ เมื่อกี้จำ วี ศูนย์ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ได้นะครับว่าที่ผมให้ใส่เป็น วี ศูนย์ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ในตัว Blynk เป็นอะไรนะครับ วี ศูนย์ ก็คือค่าที่มันจะส่งเข้าไปที่ตัวโปรแกรมตัวแอปนะครับ ตัวนี้เป็น voltage วี ศูนย์ current วี หนึ่ง power วี สอง ครับ energy วี สาม นะครับ รู้สึกว่าผมจะใส่ อันนี้เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ผมจะใส่ power เป็น วี สาม หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่า ผมใส่ power เป็น วี สาม จริงๆ เดี๋ยวผม ผมก็มาแก้ตรงนี้ได้นะครับ คือถ้าเราไม่แก้ตรงแอป เราก็มาแก้ตรงโปรแกรมของในส่วนของ Arduino ได้นะครับ เป็น วี สาม ตัวนี้ก็ให้มันส่งเป็น วี สอง ไปนะครับ วี ศูนย์ เป็น เดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ วี ศูนย์ เป็น voltage นะครับ วี หนึ่ง เป็น current วี สอง เป็น energy วี สาม เป็น power ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย คราวนี้ก็โปรแกรมเข้าที่ตัว nodemcu ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ nodemcu คุยกับตัว ตัวโมดูลนะครับ โอ้คิดนาน โอเค เช็คบอร์ด เช็คพอร์ตนะครับ เช็คบอร์ด เรียบร้อย เช็คพอร์ต เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็อัปโหลดไปเลยนะครับ รอนิดนึงนะครับ โอเค done uploading แล้วนะครับ ใครจะดู Serial Monitor ไปพร้อมกันด้วยเลยก็ได้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็น สิบเก้าจุดแปดสี่ โวลต์ ลองกดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดตัวสว่านเจาะปริ้นนะครับ กระแสขึ้นแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูที่ตัวแอป Blynk ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแอป Blynk กันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอปกับตัว Serial Monitor ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับ เข้ามาที่ตัว Blynk นะครับ กดที่โปรเจกต์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ตอนกดมาที่แรกนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมก่อนนะครับ กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์สว่านเจาะปริ้นนะครับ ดูว่าค่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ กดแล้วนะครับ Current ขึ้นก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ พร้อมทั้ง power ขึ้นด้วยนะครับ ลองปิดนะครับ อ่า ลงแล้วนะครับ เปิดอีกที โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่จะมอนิเตอร์แบตเตอรี่ระบบโซลาร์เซลล์เรานะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ แค่ซื้อตัวโมดูลมา แล้วก็ตัว nodemcu หรือว่า Arduino นะครับ ลงโปรแกรมใช้งานได้เลยนะครับ มีแอปโหลดใช้ฟรีนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะอาจจะ apply อย่างอื่นอีกนะครับ คอยติดตามต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ